ไม่เหนื่อยแฮะ ใครน่ารักยกมือ
น้องเหนื่อย
อ้าวไม่มีใครน่ารักเหรอ
หนูน่ารัก
โอเคโอเคโอเค
เอาพี่เธอไปนั่งพักกันไหม
ไปไปไป อีกห้านาทีเดี๋ยวย่าลงแล้วนะลูกไปไปไป อีกห้านาทีนะพีทนะเออ เอาเด็กมาด้วยมันไลฟ์นานไม่ได้หรอกมัน สุดๆสุดๆไปเลย สุดๆตอนแรกว่าจะพาลงมาเต้น เห็นถนนโล่งๆอ่ะ เอาซะหน่อย เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอบเย็นเนี่ยตรงนี้จะจอดรถกันเต็มเลย วันนี้เหมือนวันหยุดอะนะคนก็ออกไปเที่ยวออกไปหาญาติพี่น้องหานู่นนี่นั่นไป ไปยางไปยางกระติกน้ำอยู่ฝั่งนู้นไปวิ่งไปเอากระติกวิ่งไปเอากระติกพี่ลี่ให้มันไป ให้มันไปให้มันไป อ่ะให้น้องเขาไปเองบ้าง นะ เอออีกสี่นาทีเดี๋ยวย่าลงแล้ววันนี้ไม่ไลฟ์นานลูก ไงเด็กอยู่ด้วยไง เออวนมาไหว้พระอีกสักรอบตรงนี้ อาหารไปไหว้พระก่อนไม่ต้องนั่งกับพื้นนะ ไหว้พระก่อนพี่เชอไหว้พระก่อนค่ะ วันนี้มาวิ่งให้ให้เหนื่อยจะได้คืนนี้หลับสบาย ดูจ้าลมเย็นๆมาแล้วเห็นไหม เออเห็นกล้วยไหมอะกล้วยโดนแทะไปแล้วน่ะ มันมีตัวประหลาดอยู่แถวนี้นะเขาชอบขึ้นมากินนะ เออคนเขาก็ไหว้มันแบบอืมก็เป็นอาหารเขาอะเนาะ กล้วยกำลังเหลืองเลยน่ากินจังเลย ทุจ้าก่อนไหว้พระค่ะพระพรหมตายาย ขอให้มีความสุขความเจริญ
สุขภาพไม่ดี
สุขภาพอืมพูดอย่างนั้นไม่ได้สุขภาพแข็งแรงอากาศดีใช่เพราะว่าเมื่อวานฝนมันตกไปแล้วล่ะรอบเนี้ยแถวเนี้ย แต่ว่าเย็นนี้ก็ไม่แน่เนี่ยรถก็เริ่มมากันแล้ว พ่อกับแม่ไปทำงานอีกแล้วเราก็นะรับภาระต่อไป ไปแล้วลงเม็ดแล้วลูกไปไปไปฝนลงเม็ดแล้วเริ่มละเริ่มละหนีหนีหนีขึ้นห้องขึ้นห้องหนีหนีหนี ไปแล้วลูกไปแล้วขอบคุณครับสกลรัตน์เดี๋ยวย่าจะลงแล้วเนี่ยเออประมาณสักสามนาทีเพราะว่ามันมันเสี่ยงกับฝนเนี่ยเดี๋ยวเด็กไม่สบายอืม ไปแล้วค่ะ แล้วใครน่ารักเดี๋ยวพามาอีก ใครไม่เชื่อฟังอดมาแล้วนะ ไปแล้วนะ Let's go ไปเหอะลูกไป พี่เชอระวังพี่เชอระวัง มันเริ่มมีละอองฝนแล้วลูกไป อ่ะ warm cool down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  แปลว่าหายใจเข้าช้าๆลมหายใจออกเอาพี่เชอยังไม่ได้ไหว้พระหรือไหว้พระก่อน
วันนี้น้องจะต้อง
อ่ะ
กินน้ำให้หมดแน่ๆเพราะน้องเหนื่อยมากๆ
ไม่ต้องหมดทีเดียวลูกค่อยๆจิบค่อยๆจิบ ไปแล้วไปแล้ว ลายไวมากคุณย่า
คุณค
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าไอ้นี่พีชของย่าน่ะมันมันเก็บไอ้นี่แล้วใช่ไหมเก็บเหรียญแล้วใช่ไหมเขาบอกว่าให้ ให้เปิดการมองเห็นไม่งั้นแบบ YouTube เขาจะ เอ ไอ อะ เอ ไอ มันก็จะตัดเราออกจากระบบ ใช่ไหมต้องต้องนิดนึงอะแป๊บหนึ่ง นี่ลงเม็ดแล้วไปแล้วคุณยายอยู่กับย่าคุณยายอยู่กับย่า ไปไปไปลงเม็ดแล้วลูกไป ไปเดี๋ยวโอกาสหน้ามาใหม่นะเดี๋ยวเราลงไลฟ์แล้ว นี่เลยดอกอันเนี้ยพัด พัดแม่ชีพัดยายชีเชอรินไม่มีใครอยู่แล้วนะคะ พี่เชอรินมาดูดอกไม้สวยๆแล้วไปแล้ว อย่าโดนฝนเดี๋ยวไม่สบาย เร็ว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 ดูแลสุขภาพเร็วเร็วไปแล้วไปแล้ว bye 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 เราต้องไม่เสียงดังนะคนคนอยู่ในคอนโดเยอะนะลูกนะ อืม อ่าพี่เชอรินชมฟ้ามาสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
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 ใครสวัสดีด้วย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ bye bye แล้วค่ะ bye bye อ่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ bye bye see you next time
เดี๋ยวมาไลฟ์สดใหม่อีกที
ค่ะขอบคุณนะคะที่มาชมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอีกอีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาทีให้ดูดอกไม้
อีกหนึ่งนาที
อีกหนึ่งนาทีไปไปไป
อ้าวเขาไปกันแล้ว
โอเคโอเคโอเคไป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 ให้ดูดอกไม้สวยๆย่ายังไม่ได้แคปโอเคโอเคโอเคเดินไปก่อนเดินไปก่อนได้เลย โอเค bye bye ไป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  อืมสามสิบวิอ่านับสามสิบพร้อมกัน ยี่สิบเก้ายี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดลุงยามบอกว่าใครเสียงดังยี่สิบห้า
อย่าลินมานี่เลยอ่ะ
ยี่สิบสี่หน้าแดงแล้ว ลุงยามใจเลยเห็นไหมลุงยามบอกว่าเสียงดังเสียงดังทำไม